กราบสวัสดีครับเพื่อนยินดีต้อนรับสู่ช่อง A LO TEST นะสำหรับคลิปนี้ผมจะมาสรุปเรื่องราวของเมียน้อยทุ่งสงกันเพื่อน เป็นเรื่องราวของเมียหลวงกับเมียน้อยนะ เปิดศึกแย่งชิงกระดุนทองคำกัน ของแบบนี้แอดมินก็มีจะไปแย่งกันทำไมให้ไม่ใช่นะยอกยอกมีน้องผู้หญิงคนหนึ่งนะเธอชื่อว่าปลายฟ้ากันเพื่อน ผมก็เรียกสั้นๆว่าน้องปลายก็แล้วกัน ก่อนหน้านั้นไปแต่งงานกับสามีกันเพื่อนชื่อว่าไว้สองคนนี้มีการจดทะเบียนสมรสกันกันเพื่อนวันดีคืนดีตัวของไว้ก็ไปรู้จักกับน้องผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่าน้องไม้เป็นสาวสวยหน้าตาดีนมประมาณ สี่ร้อยซีซีออกแนวเซ็กซี่กันเพื่อน ผมก็เรียกน้องผู้หญิงคนนี้สั้นๆว่าน้องน้ำก็แล้วกันนามสมมติกันเพื่อน ตัวของน้องน้ำกับไว้ก็มีการส่งแชทหากันพูดคุยกันผ่านโลกโซเชียลกันเพื่อน ตัวของน้องน้ำมักจะเย้ายวนกันเพื่อน มักจะส่งข้อความมาหาตัวของไว้ บอกว่าเขาจิ๋มเปียกจิ๋มแฉะหมดแล้วกันเพื่อนกางเกงในเปียกลักษณะเป็นแบบนั้นไปน้ำเดินกันเพื่อน จังหวะนี้เองตัวของไว้ก็รนทนไม่ไหวตัดสินใจนัด something จริงกระเบลกับน้องน้ำกันเพื่อน ส่วนมากจะเป็นสถานที่ outdoor กันเพื่อนตามรถตามเรือตามสะพานเป็นลักษณะนั้นไป ตัวของน้องน้ำก็ริมฝีปากบางๆโบ๊ะไปที่กระบอกข้าวหลามแท่งใหญ่ของไว้เสียงดังเจือบหลังจากนั้นน้องน้ำก็ไม่พูดพร่ำทำเพลง ใช้วิชาที่ร่ำเรียนมาจากป่ากันเพื่อนเป็นวิชาฤาษีบทยา ขึ้นขย่มตัวของไว้กันเพื่อนเสียงดังแจ๊แจ๊แจ๊ประสานกับเสียงรถดังอีทแอดอีทแอดอีทแอดลักษณะเป็นแบบนั้นไปสองคนนี้พากันขึ้นสวรรค์อองลองอองลองตัวของน้องน้ำตูดร่อนเป็นตะแกรงลงสีพร้อมกับร้องครวญครางเอ้ย เอ้ย เอ้ยสานสัมพันธ์กันในรถกันเพื่อนตรงนี้เองก็มีแหงด่ากันไป หลังจากสองคนนี้แอบคบหากันอยู่นานสองนานปรากฏว่าตัวของน้องปลายฟ้ารู้ความจริงเข้ากันเพื่อนความลับไม่มีในโลก เธอก็เลยตัดสินใจรวบรวมหลักฐานไปฟ้องชูกันเพื่อนไปฟ้องที่ศาลเอาผิดกับตัวของน้องน้ำที่มาแอบคบหากับสามีเธอปรากฏว่าเรื่องมันกลับตาลปัตรแทนที่ตัวของไว้จะเข้าข้างตัวของน้องปลายฟ้ากลับดันไปเข้าข้างตัวของน้องน้ำกันเพื่อน ไปเข้าข้างเมียน้อยสังงานกันเพื่อน ตัวของไว้ไปเบิกความกับศาลว่าตัวของเขาไม่เคยรักน้องปลายฟ้ากันเพื่อนคนแบบนี้ใครเขาจะเอาลง เอาแต่กับน้องน้ำก็พอแล้วกันเพื่อนน้องน้ำสร้างความสุขให้เขาเขารักน้องน้ำกันเพื่อนลักษณะเป็นแบบนั้นไป แถมตัวของไว้กับน้องน้ำตรงนี้ยังมีการข่มขู่ตัวของน้องปลายฟ้า บอกว่าถ้าหากไม่ถอนฟ้องทูจะมีการฟ้องร้องกลับในข้อหาหมิ่นประมาทกันเพื่อน สร้างความชีช้ำกระหล่ำปีให้กับน้องปลายฟ้ากันเพื่อน เธอเองอดรนทนไม่ไหว ก็เลยตัดสินใจนำเรื่องราวนี้มาตีแผ่ในโลกโซเชียล ขอความเป็นธรรมจากผู้คนในสังคมกันเพื่อน เรื่องราวความอีลุงตุงนางระหว่างเมียหลวงกับเมียน้อยเรื่องราวนี้จะมีที่มาที่ไปยังไงเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะสรุปให้เพื่อนฟังแบบเข้าใจง่ายๆตามสไตล์ A LO TEST เชิญสดับรับฟังเรื่องราวของเมียน้อยทุ่งสงกันเลยครับผมเหตุการณ์ความอีลุงตุงนางครั้งนี้เกิดขึ้นที่อำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชกันเพื่อน มีน้องผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่าพัชราพรกันเพื่อนนามสกุลหลิวคง อายุ ยี่สิบแปด ปีชื่อเล่นว่าปลายฟ้าผมก็เรียกสั้นๆว่าน้องปลายก็แล้วกันกันเพื่อนเป็นสาวสวยหน้าตาดี สวยงามตามท้องเรื่องกันเลยทีเดียวกันเพื่อน ย้อนกลับไปหลายปีก่อนกันเพื่อนตัวของน้องปลายกันเพื่อนไปรู้จักกับผู้ชายคนหนึ่งคนคนนี้ชื่อว่าดดุนันกันเพื่อนนามสกุลประยงอายุ สามสิบเอ็ด ปีณปัจจุบันนี้ ชื่อเล่นว่าไว้ผมขอเรียกสั้นๆว่าไว้ก็แล้วกันกันเพื่อนสองคนนี้เป็นพนักงานอยู่ที่บริษัทลงทุนทางด้านการเงินแห่งหนึ่งกันเพื่อนก็เลยรู้จักมักจีกันหลังจากนั้นก็สานสัมพันธ์รักกันกันเพื่อนตัดสินใจแต่งงานกันจดทะเบียนสมรสด้วยกันกันเพื่อนหลังจากจดทะเบียนสมรสตรงนี้ก็ลงหลักปักฐานกันเพื่อนตัวของน้องปลายเองมีการไปลงทุนให้กับตัวของไว้กันเพื่อนเปิดร้านขายต้นไม้ตรงนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าต้นอะไรกันเพื่อนต้นพริกไทยหรือว่าต้นตะไคร้อันนี้ผมไม่รู้เอาเป็นว่าเขาทำธุรกิจร่วมกันในระดับหนึ่งกันเพื่อนเหมือนความรักจะลงตัวเหมือนความรักจะหวานแหววกันเพื่อนสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยกันตรงนี้มันก็ดีแต่สุดท้ายท้ายสุดความรักครั้งนี้ก็มาสะดุดกันเพื่อนย้อนกลับไปในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดกันเพื่อนปรากฏว่าตัวของไว้ไปรู้จักกับน้องผู้หญิงคนหนึ่งคนคนนี้ชื่อว่าเรนุมานามสกุลสังโชกันเพื่อนอายุยี่สิบหกปีชื่อเล่นว่าน้องไมค์ผมขอเรียกสั้นๆว่าน้องน้ำก็แล้วกันกันเพื่อนตัวของน้องน้ำเป็นสาวสวยหน้าตาดีออกแนวเซ็กซี่นมประมาณสี่ร้อยซีซีบึ้มบึ้มกันเลยทีเดียวกันเพื่อนใครชอบแนวเซ็กซี่ต้องชอบน้องน้ำแน่นอนกันเพื่อนตัวของน้องน้ำเขาเป็นพนักงานขายประกันกันเพื่อนระดับหัวใจระดับหัวหน้ากันเลยทีเดียวกันเพื่อนตัวของน้องน้ำรู้จักกับไว้ได้ยังไงอันนี้ผมไม่แน่ใจอาจจะขายประกันให้กันหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้กันเพื่อนแต่เอาเป็นว่าสองคนนี้รู้จักกันหลังจากนั้นก็มีการส่งแชทหากันกันเพื่อนพูดคุยกันในเชิงชู้สาวกันเพื่อนตัวของน้องน้ำจะส่งแชทมาหาไว้ในลักษณะของการอ่อยเหยื่อเป็นข้อความว่าวิวกันเพื่อนข้อมูลบางๆบอกว่าตัวของน้องน้ำเขามีพฤติกรรมแบบนี้อยู่แล้วเปลี่ยนสามีไปเรื่อยหาจับผู้ชายกันเพื่อนตรงนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าจริงเท็จแค่ไหนแต่คนในพื้นที่เขาให้ข้อมูลมากันเพื่อนตัวของน้องน้ำมักจะส่งแชทมาหาไว้กันเพื่อนบอกว่าจิ๋มเปียกจิ๋มแฉะหมดแล้วกันเพื่อนตอนนี้กางเกงเปียกลักษณะเป็นแบบนั้นไปน้ำกำลังเดินกันเพื่อนสร้างความหลอกความหลอนให้กับตัวของไว้กันเพื่อนใครอ่านก็ต้องหัวใจหวิวกันเพื่อนผู้ชายเจอแบบนี้ก็หัวใจระทวยกระบอกข้าวหลามแข็งปังกันเพื่อนหลังจากนั้นตัวของน้องน้ำกับไว้ก็มีการนัด something jingle bell กันนัดสเวกแก๊กกันกันเพื่อนส่วนมากจะเป็นลักษณะของการเอาดอกันเพื่อนมีแผลหนึ่งที่ตัวของน้องปลายจับได้กันเพื่อนน้องปลายเองไปนอนโรงพยาบาลปรากฏว่าตัวของน้องน้ำกันเพื่อนตัดสินใจนั่งเครื่องบินมาหาตัวของไว้กันเพื่อนมาประมาณสามสิบนาทีนั่งเครื่องบินจากไหนอันนี้ผมไม่แน่ใจมาเจอตัวของไว้นะโซโล่ใส่เดี่ยวกันที่ลานจอดรถกันเพื่อนเป็นลักษณะของการเอาดอตัวของไว้ก็ลงมาหาน้องน้ำกันเพื่อนหลังจากนั้นก็สโมกโกกด่ากันในรถกันเพื่อนตัวของไว้เอากระบอกข้าวหลามแท่งใหญ่สอดแทรกกระแทกไปที่หว่างขาของน้องน้ำเสียงดังตับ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 ประสานกับเสียงโชกเด้งเป็นจังหวะดังเอียดแอดเอียดแอดส่วนตัวของน้องน้ำก็ร้องครวญครางตูดล่อนเป็นตะแกรงลงสีเอ้ย เอ้ย เอ้ยเสียวเหลือเกินพี่ไว้ขาเสียวเหลือเกินพี่ไว้ขาแฉะหมดแล้วแฉะหมดแล้วเป็นลักษณะนั้นไป สองคนนี้พากันขึ้นสวรรค์อองลองอองลองกันเพื่อนมีความสุขมีแฮงกันดีกันเพื่อนหลังจากนั้นสองคนนี้ก็สานสัมพันธ์ลักษณะแบบนี้มาเรื่อยๆจนในที่สุดความลับก็แตกกันเพื่อนจิ๋มเท่าลานมันเอาใบบัวมาปิดก็ไม่มีให้ไม่ใช่นะหยอกหยอกสุภาษิตอะไรบ้าบอกกะละมังกันเพื่อนความลับไม่มีในโลกกันเพื่อนตัวของน้องปลายฟ้าก็รู้ความจริงเข้าว่าสามีของเธอปันใจให้คนอื่นกันเพื่อนหลังจากนั้นตัวของน้องปลายฟ้าตัดสินใจรวบรวมหลักฐานกันเพื่อนส่วนมากจะเป็นแชทในแนวว่าวิวกันเพื่อนที่ตัวของน้องน้ำส่งมาให้ตัวของไว้กันเพื่อนตรงนี้เองเธอก็เก็บมาเรื่อยๆประมาณ สองพัน หน้ากันเพื่อนเรียกว่าเยอะแยะมากมายมหาศาลรวบรวมมาประมาณหนึ่งปีกันเพื่อนหลักฐานแน่นพอตรงนี้เธอก็เลยตัดสินใจไปฟ้องศาลกันเพื่อนฟ้องชู้ฟ้องน้องน้ำกันเพื่อนในข้อหาแย่งผัวชาวบ้านกันเพื่อนลักษณะเป็นแบบนั้นไปสามคนนี้ก็เลยไปขึ้นศาลกันเพื่อนปรากฏว่าตัวของไว้กันเพื่อนไอชิบหายไองูเห่ากันเพื่อนเลี้ยงไม่เชื่องจริงๆดันไปเบิกความกับศาลกันเพื่อนให้การเป็นประโยชน์กับตัวของน้องน้ำกันเพื่อนเข้าข้างเมียน้อยซะงั้นบอกว่าตัวของเขาเองไม่เคยรักน้องปลายฟ้ากันเพื่อนการแต่งงานกันครั้งนี้เป็นในเชิงธุรกิจเท่านั้นจดทะเบียนสมรสเฉยๆกันเพื่อนเหมือนถูกบังคับลักษณะเป็นแบบนั้นไปเขารักน้องน้ำคนเดียวกันเพื่อนน้องน้ำคือหัวใจเขาลักษณะแบบนี้ก็มีนี่ก็คือการเบิกความของไว้สามีของน้องปลายฟ้าในศาลกันเพื่อนอยากจะให้ศาลโมฆะทะเบียนสมรสอยากจะให้ศาลยกเลิกทะเบียนสมรสเขาจะได้ไปแต่งงานกับน้องน้ำกันเพื่อนเรื่องราวนี้มันยังไม่จบสู้ต่อกันในศาลกันเพื่อนแต่ตัวของน้องปลายฟ้าชีช้ำกระหล่ำปีหัวใจของเธอถูกย่ำยีกันเพื่อนสามีอันเป็นสุดที่รักอุตส่าห์ไว้ใจอุตส่าห์ลงหลักปักฐานดันเข้าข้างคนอื่นซะงั้นกันเพื่อนตัวของน้องปลายฟ้าถูกข่มขู่อีกต่างหากกันเพื่อนตัวของไว้กับตัวของน้องน้ำรวมหัวกันบอกให้น้องปลายฟ้าถอนฟ้องกันเพื่อนไม่อย่างนั้นเขาจะฟ้องร้องกลับในข้อหาหมิ่นประมาทในข้อหาทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงกันเพื่อนสุดท้ายท้ายสุดตัวของน้องปลายฟ้ากันเพื่อนเธอไม่มีทางเลือกเธอไม่มีทางไปอุตส่าห์จะจบเรื่องนี้แบบเงียบๆแต่ตรงนี้เองเธอทนไม่ไหวจริงๆกันเพื่อนผู้ชายก็ไม่ยอมเมียน้อยก็เอาเรื่องกันเพื่อนลักษณะแบบนี้ออกแนวข่มขู่คุกคามเธอก็เลยตัดสินใจนำเรื่องราวนี้มาตีแผ่ลงในโลกโซเชียลขอความเป็นธรรมจากสังคมขอความเป็นธรรมจากผู้คนกันเพื่อนเรื่องราวนี้ก็เลยกลายเป็นที่โด่งดังกลายเป็นที่พูดถึงในชั่วข้ามคืนกันเพื่อนเรื่องราวของเมียน้อยทุ่งสงกันเพื่อนหลายคนก็ไปด่าหลายคนก็ไปสาปส่งตัวของไว้กับน้องนางกันเพื่อนมีบางคนบอกว่าทำไมตัวของไว้ถึงเลือกเมียน้อยทั้งๆที่เมียหลวงสวยกว่าเมียน้อยอีกกันเพื่อนตรงนี้เองเราต้องพูดกันแบบตรงๆกันเพื่อนของแบบนี้ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนตัวของไว้เขาอาจจะชอบแบบนั้นกันเพื่อนออกแนวเซ็กซี่ออกแนวเซ็กจัดลักษณะแบบนี้เขาก็เลยเลือกเข้าข้างเมียน้อยมากกว่าที่จะเข้าข้างเมียหลวงกันเพื่อนอยากจะเลิกกับเมียหลวงไปแต่งงานกับเมียน้อยลักษณะเป็นแบบนั้นไปกันเพื่อนของแซบขึ้นอยู่กับผู้มากันเพื่อนนี่คือสุภาษิตอีสานถ้าแปลเป็นภาษาไทยแบบให้เข้าใจ ง่ายๆของแต่ละอย่างขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนกันเพื่อนมักไผ่มักมันชอบใครชอบมันกันเพื่อนตัวของไว้ก็อาจจะชอบเมียน้อยมากกว่าเมียหลวงเขาก็เลยเลือกเมียน้อยกันเพื่อนเรื่องราวนี้จะจบแบบไหนอันนี้ผมไม่แน่ใจกันเพื่อนเมียหลวงจะทวงสิทธิ์ได้ไหมหรือว่าเมียน้อยจะฆ่าไปแดกอันนี้ต้องติดตามตอนต่อไปกันเพื่อนนี่ก็คือเรื่องราวที่โคตรอีลุงตุงนางของเมียน้อยกับเมียหลวงกันเพื่อนเปิดศึกชิงกระบอกข้าวหลามทองคำกันเพื่อนเป็นเรื่องราวของเมียน้อยทุ่งสงกันเพื่อนฟังไว้เป็นอุทาหรณ์ฟังไว้สอนใจกันเพื่อนอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจผัวกันเพื่อนบางทีผัวไม่นอนกับเราบางทีผัวไม่เอากับเราเพราะมันไปเอากับคนอื่นอยู่ก็เป็นไปได้กันเพื่อนเหมือนกับแอดมินที่ไม่ยอมเอากับเมียกันเพื่อนเพราะไปล่อกับพ่อตาเออพูดไปเรื่อยนะครับยอกยอกเพื่อนเองมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้นะครับก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้หากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยเพื่อนไว้ณที่นี้ด้วยขอให้เพื่อนที่เข้ามารับชมรับฟังนะจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาอย่าเจ็บอย่าจนขอบคุณครับผม